ด้านหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ยี่สิบนะครับก็ได้มีการจับมือเจ้าหน้าที่ตำรวจปูพรมเข้าเยี่ยมผู้พิการในพื้นที่ ที่จังหวัดปัตตานีกองร้อยทหารพรานที่สองศูนย์ศูนย์หกก็ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยพันเอกมุสตอฟามะนิผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสะโลงตำบลเข้าตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีนายอับดุลเลาะห์ตือบิงมะปลัดอำเภอประจำตำบลเข้าตูมนะครับผู้นำชุมชนและก็ส่วนราชการลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้พิการจำนวนสี่รายที่ต้องการความช่วยเหลือในเบื้องต้นเร่งด่วนซึ่งประกอบไปด้วยนายซูฟิยันซาแม่อยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบเจ็ดทับหก หมู่ที่สามบ้านสะโลงตำบลเข้าตูมนะครับนางสาวพาติมาสมาแอบ้านเลขที่ เก้าทับสาม หมู่ที่สามบ้านสะโลงตำบลเข้าตูมนายอับดุลเลาะห์กาแลบ้านเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหมู่ที่สามบ้านสะโลงตำบลเข้าตูมอำเภอยะรังนะครับแล้วก็นายมานะปูแลบ้านเลขที่แปดสิบสองทับหนึ่งหมู่ที่ห้าบ้านบาเจาะบองอตำบลเข้าตูมอำเภอยะรัง ทางนี้ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสะโลงก็ได้สั่งการหน่วยงานในสังกัดเข้าเก็บข้อมูลโดยเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือผู้พิการถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางโดยเร่งด่วนนะครับเพื่อสร้างโอกาส ความเท่าเทียมทางสังคมและก็เปิดโอกาสในการประกอบอาชีพช่วยเหลือตัวเองโอกาสนี้ก็ได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นพร้อมเงินช่วยเหลือขั้นตอนในการบรรเทาความเดือดร้อนนะครับแล้วก็เตรียมการหารือการช่วยเหลือผ่านเวทีการประชุมประชาธิปไตยประจำเดือนด้วยครับ